ห้าร้อย คนครับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับว่ามาจากที่ไหนอย่างไรแล้วก็มีวิธีการคิดคะแนนอย่างไรบ้างครับ ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสเนี่ยมีทั้งหมดห้าร้อยคนนะครับทั้งหมดมาจากการเลือกตั้งครับมาจากการแบบการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตสี่ร้อยคนทั่วประเทศแล้วก็มาจากการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์จากพรรคการเมืองอีกหนึ่งร้อยคนครับซึ่งแบบแบ่งเขตก็จะมาจากผู้ชนะในแต่ละเขตที่ได้คะแนนสูงสุดและที่สำคัญก็คือต้องได้คะแนนมากกว่าการไม่ประสงค์ลงคะแนนในเขตนั้นนะครับส่วนสสแบบปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยจะมาจากคะแนนจากบัตรเลือกตั้งแบบปาร์ตี้ลิสต์ซึ่งใช้หมายเลขเดียวกันทั้งประเทศซึ่งมีการจับกันไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยจะเอารายชื่อของทั้งหนึ่งร้อยคนเนี่ยที่เขาเสนอต่อกกตเนี่ยมาวางนะครับโดยรายชื่อทั้งหนึ่งร้อยคนต้องไม่ซ้ำกับผู้สมัครแบบแบ่งเขตด้วยนะครับก็แต่ละพรรคเนี่ยจะได้สสแบบปาร์ตี้ลิสต์เท่าไหร่อย่างไรก็ต้องไปคำนวณจากคะแนนแล้วก็วิธีการของกกตนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชม หนึ่งร้อย คนนะคะสำหรับสสปาร์ตี้ลิสต์นะคะ เราจะมาพูดถึงวิธีการคำนวณจำนวนสสแบบบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรค
ครับ
จะต้องมีการนำคะแนนของบัตรลงคะแนนแบบปาร์ตี้ลิสต์จากทั่วประเทศเลยนะคะ มารวมกันทั้งหมด แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย อย่างที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอตอนนี้นะคะ ก็จะได้จำนวนคะแนนต่อสสแบบปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งคน หนึ่งท่านนะคะ หลังจากนั้นก็จะนำคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ของแต่ละพรรคการเมืองมาหารด้วยจำนวนคะแนนต่อสสหนึ่งคน
ครับ
นะคะ มาหารกัน แล้วจะได้จำนวนสสของพรรคการเมืองนั้นๆอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับก็จะมีคำถามว่าแล้วถ้าในกรณีที่มีเศษคะแนนจะทำอย่างไรเพราะว่าจำนวนเต็มทั้งหมดแล้วยังไม่ถึงหนึ่งร้อยเขาก็จะต้องเอาเศษคะแนนทั้งหมดของทุกพรรคเนี่ยมาเรียงลำดับกันใหม่นะครับก็อันไหนได้คะแนนสูงที่สุดก็จะได้สสเพิ่มไปหนึ่ง
อ่า ค่ะ
หนึ่ง หนึ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆก็จะไปจนถึงหนึ่งร้อยคนนะครับแล้วถ้าคะแนนเศษนั้นยังเท่ากันอยู่นะฮะเขาก็จะต้องมีวิธีการก็คือถ้าเป็นในลำดับที่ต่อกันเนี่ยก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าอยู่ในลำดับท้ายอย่างเช่นพรรคที่เก้าสิบเก้านะฮะคนที่เก้าสิบเก้าคนสุดท้ายเนี่ยคะแนนมันเท่ากันพอดีเศษทำอย่างไร
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อย่างนี้นะฮะกกตเขาก็จะต้องมีการนัด ตัวแทนของทั้งสองพรรคเนี่ยมาจับฉลากนะครับว่าใครจะได้สสคนสุดท้ายไปแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าที่มาของสสเนี่ยห้าร้อยคนสี่ร้อยคนที่มาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเนี่ยรู้ผลกันแน่ๆอยู่แล้วแต่อีกหนึ่งร้อยคนที่เหลือเนี่ยจะต้องมีวิธีการคิดคำนวณแบบนี้นะครับเพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดขึ้นว่าแต่ละพรรคเนี่ยมีสสแบบแบ่งเขตกี่คนอย่างไรนะตอนนี้เป็นสองใบแล้วนะฮะหลายๆท่านเนี่ยจำได้ว่าครั้งที่แล้วใบเดียวทั้งสองอันเลยแต่อันนี้แยกกันนะครับก็เวลาเลือกดูตัวเลขดีๆนะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ อืม อ่ะ แล้วก็ทำความเข้าใจด้วยว่าแต่ละ
ใช่